สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูว่า อิพิเบอร์หนึ่งและเบอร์สองนั้นมันแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยสิ่งที่แตกต่างกันอันดับแรกก็คือ อิพิเบอร์หนึ่งเนี่ย สังเกตนะครับผมให้เดาว่าอันไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สอง อ่าเป็นไงครับเป็นไงครับผมเดาแล้วเป็นไงบ้าง อ่าหนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสามอ่าผมเฉลยเลยดีกว่า อิพิเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยทั้งสองรูปนี้นะครับผม ตัวฝั่งซ้ายมือจะเป็นอิพิเบอร์หนึ่งส่วนตัวฝั่งขวามือนะครับผมจะเป็นอิพิเบอร์สอง ตัวอิพิเบอร์หนึ่งเนี่ย ที่เขาฮิตกันเลยก็คือ มันจะใบฉีกเร็วกว่าเบอร์สองนะครับผมแต่กับผมยังไม่มีฟอร์มใบฉีกนะครับผมเอาง่ายๆเลยไม่มีตังค์ซื้อนะครับเพราะว่าเบอร์สองที่ใบฉีกแล้วเอ้ยเบอร์หนึ่งที่ใบฉีกแล้วเนี่ย มันแพงมากพอสมควรนะครับผม แต่อิพิเบอร์สองนะครับผมกว่าที่มันจะฉีกเนี่ย ตัวนี้ก็คือ อิพิเบอร์สองนะครับกว่าที่มันจะฉีกเนี่ยมันนานมากนานมากพอสมควรอ่าดูครับผม อันนี้ผมมีใบใหญ่นะครับ ดูใบใหญ่ของผมขนาดใบใหญ่ของผมเนี่ยเห็นไหมครับมันก็เริ่มฉีกแล้ว แต่ผมยังไม่ให้มันฉีกครับผมผมตัดก่อน อ่าเห็นไหมครับผมว้าวสวยเลย ใบสวยนะครับผม แต่ จุดประสงค์ของคลิปเราวันนี้ก็คือ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง อิพิเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองกัน อันดับแรกนะครับผม เรามาดูก่อนว่า อิพิเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ย จุดแรกที่สำคัญก็คือ อิพิเบอร์หนึ่งจะมี จุดที่เด่นสำคัญก็คือ อ่าสีเขียวจะเขียวเข้ม สีเหลืองจะเหลืองชัดนะครับผม เห็นไหมครับผมเขียวเข้มเลยเขียวเข้มมากนะครับผม เขียวเข้มมากถึงแม้ใบอ่อนก็เขียวเข้มพอสมควรนะครับอ่ะมาดูครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ อิพิเบอร์สอง เขียวจะไม่ค่อยเข้มจะออก อ่าเป็นเขียวอ่อนๆส่วนเหลืองก็เหลืองจะไม่ค่อยชัด ส่วนเหลืองเนี่ยลายเหลืองเนี่ย บางคนก็เหลืองสวยชัดด่างสวยพอสมควรนะครับผมถ้าเป็นเบอร์สองแต่ใบเขาจะไม่ฉีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม อิพิเบอร์หนึ่งใบจะเรียวยาวพอสมควรนะครับผม แต่ก็เห็นไหมครับผม มันก็ดูไม่ออกเห็นไหม ดูเทียบกันใบนี้ครับผมใบนี้ กับใบนี้ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มันดูแทบไม่ออกเลยเพราะว่ามันเรียวเหมือนกันทั้งสอง อ่า เพราะฉะนั้น จุดเด่นที่สำคัญก็คือเราอย่ามาเทียบความเรียวนะครับผม เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยความสมบูรณ์ไม่เท่ากันแต่ผมแนะนำให้มาดูก็คือ อิพิเบอร์หนึ่ง Yellow Flame นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เขียวเขียวจัดชัด ลายด่างเหลือง จะคมชัด เพราะว่าสีมันตัดกันพอสมควร แต่อิพิเบอร์สอง สีจะไม่ค่อยตัดกันนะครับเห็นไหมครับ อ่า อ่ะมาดูใบใบอ่อนเอ้ยตอนนี้มันยังไม่อ่อนเท่าไหร่ อ่าอันนี้ อันนี้ยอดอ่อนนะครับผม ถ้ายอดอ่อนเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าดูยากมากนะครับผมผมลองเทียบหลายครั้งแล้ว ดูแทบไม่ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้น การจะซื้ออิพิวางข้อนะครับผม ให้ดูว่า เจ้าของเขาอ่ะ มีเครดิตไหมโกหกไหมนะครับผม อืมผมไม่ได้ผมไม่ได้มาดิสเครดิตใครนะแต่คือตอนเนี้ยมันมีคนแอบอ้างว่าอิพิเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ย เอาเบอร์สองมาขายเป็นเบอร์หนึ่งเยอะกันเลยนะครับผม อ่ะแต่มาดูอีก จุดหนึ่งครับผมที่มันแตกต่างกันที่สำคัญเลยก็คือ จุดนี้ดูง่ายสุดนะครับ อืมมาดูครับผมก้านของเขาครับผมก้านของเขา สังเกตครับผม ก้านของ อิพิเบอร์สองเนี่ยเอ้ยเบอร์หนึ่งเนี่ย อ่าดูครับผมดูกันเลยเห็นไหมลองเทียบกันครับ อิพิเบอร์สองนะครับผม จะสีเขียวเข้มน้อยกว่าอิพิเบอร์หนึ่ง เห็นไหมครับ ดูนะครับผมอันนี้อิพิเบอร์หนึ่ง ส่วนอันนี้อิพิเบอร์สอง ลองดูครับผม ลองดูก้านก้านก้านเขาก้านเขาเห็นไหมครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์สอง ตัวเบอร์หนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวเบอร์หนึ่งเนี่ย สีจะเขียวเข้มชัดกว่าอิพิเบอร์สองมากพอสมควรนะครับผม แต่เราต้องดูที่ ข้อที่มันแก่นะครับผมแต่ถ้ามาดูข้อที่มันอ่อน อันนี้อันนี้ข้ออ่อนผมข้ออ่อนผม เผื่อใครที่ซื้อไม้ยอดนะครับ เห็นไหมครับ มันดูแทบไม่ออกเลยดูแทบไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นเราจะซื้อไม้ยอดเราควรซื้อจากร้านที่มีเครดิตนะครับเพราะว่าการที่เราซื้อร้านที่ไม่มีเครดิตเนี่ย เขาอาจจะโมเมเป็น เบอร์หนึ่งก็ได้จากเบอร์สองเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับผมอ่ะมาดู ตรงเทียบใกล้ๆครับผมอันนี้ดูข้อดูเฉพาะข้อนี้นะครับผมดูเฉพาะข้อนี้ เห็นไหมครับ ข้อนี้กับข้อนี้นะครับผมอีนี่เขียวชัดเจนส่วนอีเนี่ย เหลืองอ้อยเลยนะครับผม ต้องบอกว่าใครที่ซื้อ อิพิเบอร์หนึ่งเนี่ย ผมแนะนำให้ดูข้ออย่างเดียวเลย เพราะว่าข้อเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับผมในการ ดูว่า อิพิเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองแตกต่างกันยังไง อ่ะ ส่วน อย่างอื่นผมว่าน่าจะดูยากพอสมควรนะครับผมผมแนะนำว่าให้ดูแค่ อ่าข้อนี่แหละง่ายสุดละ อย่างอื่นผมลองเทียบกันดูแล้วนะครับผมมันแตบ แบบมันแทบ ไม่ค่อยแตกต่างกันเลยอะ ดูสิครับผม ดูลายอันนี้ของผม เรียกลายด่างน้อยมาแล้วครับผม ลายด่างเยอะไม่ได้ออกมา อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็ด่างเยอะนะครับผม เห็นไหมครับด่างเยอะมาก เพราะฉะนั้น การจะซื้อ อิพิ เบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะผมสรุปตรงนี้เลยด้วยกัน อันดับแรกอันดับแรกอ่าโอ้ยมือบวมจังเลยต้องลดความอ้วนซะแล้วอ่ะอันดับแรกนะครับผม อิพิ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ใบสีเบอร์หนึ่งจะเข้มกว่าเบอร์สองชัดเจน เข้มในที่นี้ก็คือใบสีของเขาจะเขียวเข้ม ชัดกว่าเขียวโดดเด่น ส่วนเบอร์สอง จะไปทางอมเหลือง แล้วก็ลายไฟ เหลืองจะชัดเจนเห็นไหมครับ เหลืองจะชัดเจนมาก โอ้ชัดสุดๆชัดเจนมากนะครับผมส่วนอันนี้ด่างสุดละเห็นไหมครับ ลายด่างเขาก็จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้เริ่มแตกต่างแล้วนะครับ ส่วนจุดที่มันดูง่ายที่สุดก็คือ ขอดูที่ ก้านของต้น แม่นะครับเห็นไหมครับ ข้อของเขาหนึ่งสีนี้สีเขียวเข้ม เขียวเข้มมากนะครับผมส่วนตัวนี้ จะไปทาง อ่า เขียวอ่อน หรือว่าอมเหลืองนะครับ ถึงแม้ว่า ลายข้างเอ้ยลายข้อจะด่าง นะครับ อ่า ก็ยังเป็นสีเหลืองเข้มอยู่ เห็นไหมครับ อ่า ต้องลองเปรียบเทียบดูนะครับผม สำหรับท่านที่ กำลังจะซื้อก็อันดับแรกขอให้ดูว่า ให้มันข้อเขียวเข้มมากที่สุด อันนั้นแหละถึงจะเป็น อิพิ เบอร์หนึ่ง แต่ถ้าข้อไม่ค่อยเข้มเขาอาจจะเอาไม้ยอดมานะครับผมไม้ยอดเห็นไหมครับ มันไม่ค่อยเข้มนะครับผมไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่อ๋อก็ไม่โฟกัสไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ อ่า เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อไม้ยอดแนะนำว่าให้ซื้อจาก อ่าแม่ค้าที่มีเครดิตนะครับ ส่วนที่ใครที่ซื้อไม้วางข้อนะครับผม ให้ดูที่ข้อหลักของเขาข้อนี้นะครับผมข้อหลักของเขา อ่าสำคัญที่สุดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมนะครับผม หวังว่าจะเป็นความรู้สำหรับสมาชิกใหม่ๆที่จะลองเลี้ยง อิพิมาอ่ะ อิพิ Yellow Flame นะครับผมอ่า โดยรวม ดูยากพอสมควรนะครับ อืม ขอบคุณมากครับผม